จ้ามื้อนี้ครูเหมียวกะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้ามื้อนี้ อุปกรณ์ครูเหมียวก็จะต้มพวกน้ำซุปไว้ข้างนอกเด้อค่ะ อันนี้ก็จะมาเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมไว้ รอน้ำซุปคือทุกอย่างพร้อมเสิร์ฟพร้อมปรุงนะคะ รวบรัดตัดตอนว่าครูเหมียวหั่นพวกอิหยังต่างๆแล้วเอาไปต้มน้ำซุปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งใดมารอติดตามกันเลยเด้อจ้า นี่เด้อค่ะ น้ำซุปที่ครูเหมียวได้ต้มไว้ก็จะต้มพวกไก่ น่องไก่ ตีนไก่ โครงไก่นะคะ ที่เป็นน้ำซุป ใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะ น้ำซุป นี่ค่ะ ครูเหมียวเฮ็ดเป็นหม้อใหญ่เด้อค่ะ เพราะว่าเราก็เอาใช้ใส่ช่องฟรีซ ยามเราอยากเราก็จั่งเอามาอุ่นได้นะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดเป็นหม้อใหญ่เลย เฮ็ดแต่ละรอบ นี่ค่ะ ก็ต้มมะระลงไปนำเด้อค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะจ้ะ มืดแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าครูเหมียวมาต้ม ต้มเตาถ่านเพื่อจะให้มันเปื่อยดีนะคะ เตาแก๊สก็เจียวกระเทียมเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ รอตั้งแต่เนื้อไก่มันยุ่ยจักหน่อย ครูเหมียวก็จะจัดเตรียมถ้วยนะคะ นี่ค่ะ เบิ่งกันใกล้ๆเด้อค่ะ น้ำซุปแซ่บแล้วนะคะ เพราะว่าครูเหมียวใส่เป็น อ่า ผงปรุงสำเร็จ สำเร็จรูปนะคะ ยี่ห้อโบนันซ่านะคะ เห็นอยู่ใน อ่า เฟซบุ๊กเพิ่นโฆษณาคนติดใจน้ำซุปก็เลยลองซื้อมาเฮ็ดเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าซิมเบิ่งก็รสชาติแซ่บคือเพิ่นสมคำล่ำลืออยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ บ่ได้โฆษณาอิหยังจากเพิ่นเด้อค่ะนี่ คือมันแซ่บก็คือมันแซ่บก็คือมาบอกต่อๆกันเนาะจ้ะ นี่จ้า นี่เด้อจ้ะ เครื่องที่ครูเหมียวเตรียมไว้ ก็จะมี อ่า ผักบุ้ง ถั่วงอก สลัด โหระพา ถั่ว ต้นหอมซอยนะคะ กระเทียมเจียว แล้วก็ที่ขาดบ่ได้สำคัญสุดของก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ก็จะเป็นมะระเด้อค่ะ อันนี้มะระครูเหมียว อ่า หั่นซอยแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้แล้วก็ล้างสักสองสามน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นให้มันกรอบเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เครื่องที่เราเตรียมไว้ก็มีตามที่เห็นเด้อจ้า นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ครูเหมียวก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะ นี่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อค่ะ ตอนนี้ครูเหมียวก็จะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว มันบ่มีอันเหมือนแนวลวกก๋วยเตี๋ยวก็เลยใส่ตะแกรงลวกเอาเด้อค่ะ ข้างน้ำกระทะว่าน้ำซุปครูเหมียวก็จะ น้ำซุปนี่ก็จะเฮ็ดไว้ในหม้อนะคะ น้ำซุปก็อยู่ในหม้อใหญ่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้สิลวกเส้นให้แม่ที่เด้อจ้า เส้นได้แล้วเด้อ อันนี้ครูเหมียวเอาไปคลุกกระเทียมเจียวมาเด้อค่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็จะลวกเพราะว่าเราจะเฮ็ด ทีละถ้วยเนาะค่ะ ถ้าต้มใส่ในหม้อเลยมันก็จะอืดมันบ่น่ากินเนาะค่ะ ทีนี้ครูเหมียวก็จะตักน้ำซุปใส่เลยเด้อจ้า นี่จ้า อันนี้ของแม่ที่เด้อค่ะ มันจะเป็นน้ำใส น้ำซุปแซ่บเด้อค่ะนี่ จ้า สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกับครูเหมียวเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ สิมีน่องไก่ มีลูกชิ้น ตีนไก่เด้อจ้า มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อจ้า ผักกันนี่ค่ะ มะระ สลัด โหระพาจ้า ถั่วเด้อค่ะ มาเลยจ้า ลงมือ ลงมือกินนำกันเลย นี่กะปิ อุ้ย กินกะปิ เฮ็ดแล้วประมาณทุ่มครึ่งเกือบสองทุ่มเด้อค่ะ ต้มไก่ หืม แซ่บ น้ำซุปยี่ห้อนี้ บ่ผิดหวัง สมเขาเจ้าโฆษณาอยู่เด้อค่ะว่าแซ่บ ยี่ห้อบูนันซ่าเด้อค่ะ ล่ะ ลูกๆกินเบิดแล้วเด้อค่ะ นั่งกินอยู่สองคนกับพ่อแม่พี่ อยู่ในครัว อันนี้กระเทียมเจียวเจียวเองเด้อค่ะ <laughs> ตีนไก่ เปื่อยดีจ้า ต้มตั้งแต่เลิกงานมา ไปตลาดแล้วก็ฟ้าวมาเฮ็ด อืม สลัดจิ้มกะปิจ้ะ ถั่ว มาละ ตัวบางอย่างกินจนจะเบิดละพี่น้องจ๋า สลัดจิ้มกะปิเข้าไปค่ะ อืม มะระนี่หั่นแล้วแช่น้ำเกลือไว้ก่อนเด้อค่ะ หั่นแล้วแช่น้ำเกลือไว้ เออเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ให้มันเย็น มันก็จะ บ่ขมนะคะ มะระใหญ่ๆนะคะ มะระหน่วยใหญ่ ถ้วยบักใหญ่ กินเบิด กินเบิดล่ะค่ะ ถ้วยใหญ่ๆ เสียงแม่ชี เสียงพัดลมนะคะดังแง่งๆๆอยู่ข้างบนพัดลมเพดาน ค่ะ ถ้วยใหญ่เบิดแล้วเนาะค่ะ มันก็จะเหลือแต่น้ำ กราบ กราบขอบพระคุณเด้อค่ะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามกดติดตามครูเหมียวเด้อค่ะ ที่มาให้กำลังแรงใจเนาะจ้ะ แล้วก็ จั่งใดก็ขอฝากช่องไว้อีกแหน่เด้อค่ะ ช่องแซบนัวครัวครูเหมียว แล้วก็ เพจใน Facebook เด้อค่ะแซบนัวครัวครูเหมียวเนาะค่ะ ก็เข้ามากดติดตามกันหลายๆแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ครูเหมียวอิ่มแล้วนะคะ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ